ดูเด็กพวกนี้ที่น่ะ ดูแมวที่น่ะ แมวดำเหมาเมา เอ้า แมวดำแมวเอ้าทำอะไรแม่น่ะฮะ ไอ้หนูเอ้าเอ้าทำไงแม่ เนี่ย ยุบยอมไหม อายุบยอมไหมยุบยอมไหมเอ้าเอ้าโอ้ยไม่ให้เดินไม่ให้เดินฮะ ไม่ให้แม่เดินไปไหนเลยทีนี้ใช่ไหม โอ้แม่จะไปเก็บฟืน เนี่ยต้นนี้ก็เตรียมล้มแล้วเนี่ย โอ้ ไปเดินไปตรงโน้นไปหา เก็บฟืนมาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปหักโอ้ยฟืนตรงโน้นน่ะ โน่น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  ฟืนต้องเข้าป่าทุกวันเดี๋ยว เข้ามาอย่างนี้ก็ต้องหาไว้ทุกวันดีกว่า มาเก็บฟืน แบบหักหักหักไว้เลยแต่ทีนี้ ถ้าหน้าหนาวเอ้ยถ้าหิมะมาอีกก็ไม่ได้มาเก็บนะทีนี้มันจะ แบบว่าเนื้อมันจะหยาบแล้วเอ้ยเนื้อมันจะ นั่นแหละ มันแข็งมันมาเก็บยากลำบาก เมื่อวานพากันหาไว้เยอะเลยฟืนน่ะนะ นี่แหละ ก็ได้หายากหรอกว่าฟืนเฮี้ยนเจ้าของล่ะแต่ว่าพูดถึงว่า ฟืนชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นเล็กนะแต่อันนี้วันนี้จะเก็บชิ้นเล็กๆ เนี่ย ห้อยผู้ใดมาขี่หมองนี่ฮะ ใครมาขุดอีหยังหมองนี่เอาเอา ไม่ให้แม่เดินเหรอกอดขาไว้เอา ไปเร็วๆ ไปมาวางขาวาง แล้วแม่จะไปหาบ้า <laughs> มากึ่งขากันจังไดเดี๋ยวนี้ ไปนั่นเดินไป ไปได้แล้ว <laughs> เอากอดขาปั่นเด็กหน่อยพี่น้องนะ ไม่ให้แม่ไปไหนเลยนี่กอดขาไว้แน่นเลยนี่ ใครนะ อาจ้าเอ อาจ้าเอกันเหรอลูก จ้าเอกันไหม จ้าเอกัน ไปเดินไปเร็วๆนู้นไปขึ้นบ้านไปหาเจ้าไก่แจ็คก่อนเด้อ นั่นเราไปเก็บฟืนกันตรงโน้นกันเถอะ เอา <laughs> ไปไปไปเอา พูดน่ะ วิ่งป่าราบเลย โอ้มีเพื่อนในป่าฉันก็มีเพื่อนเด้ มีแมวเป็นเพื่อน เดี๋ยวแม่จะไปเก็บฟืนก่อน ถ่ายคลิปไปด้วยไง ปักหมุดตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเก็บฟืนหักไว้ตรงนี้นี่ แล้วค่อยมาขนเอา เอาไว้ตรงใต้ต้นไม้นี่ เอา ดูสิมันโล่ง เอ้ย มันลึกขนาดไหนดูสิ เนี่ยตรงนี้ใช้งานไม่ได้แล้วก็ยาวไปนู่นจนถึงท้ายสวนนู่นน่ะ ทำไรครับ ฉันบ่ได้เอาอัน เดี๋ยววันหลังจะเอาไอ้นั่นมาด้วย เอาไม้กวาดมากวาดใบไม้ลงนี่ให้มันลึก มันให้มันถมมั่งอะเนาะ มันลึกเนาะ จริงๆแล้วน่ะ ไปตะโยนซากไม้ซากไหลลงไปให้มันทับถมลงไปอยู่เด้ <sighs> อ้าว ระวังตกท่อตกหลุมเด้อลูกเด้อ ตกหลุมนะ อย่าไปเห่า เอาไปเห่าพี่นะลูกนะ พี่เหมียวนะ ไอ้เหมียวกับแม่ไง แก๊กหมู <laughs> มาแก๊กมันถาเบิ่งอยู่พูด ริมรั้วนะมองเห็นริบหล่อริบหล่ออยู่ มันนั่งเบิ่งข่อย เดี๋ยวแม่เก็บฟืนแป๊บนึงลูก แม่คุยกับเหมียวก่อนเนี่ย